อะไรว่าช่วงนี้ ยังไม่ดีดโอ้ยแข้งขวาไปแซมซั่น เอาต่อยขวานะครับพรสวรรค์ ในช่วงของสามสิบวิครับ
อ่ะเดี๋ยวติดตามครับซ้ายกับขวานะครับ โอ้ยหล่นเลยครับแม่ โดนซ้าย แล้วก็ขวากดเต็มกระโดงคางครับจะออกซ้าย แม่ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ
โอ้ยโอ้
โอ้ยต้องระวังครับ
ย
อืม เอาตัวรอดได้หรือเปล่ายกนี้ต้องตั้งคำถามตอนนี้ก่อนครับต้องตั้งคำถามตอนนี้ก่อนครับ แม่แซมสันแกขู่เลยครับ ดูสีหน้าแววตาครับ เอาครับรอดไม่รอดครับ โอ้
โอ้ย
โอ้ แม่ละครังช่วยพอดีครับเริ่มจะเห็นจัดขึ้น ซ้ายไหม ไม่ออกไม่ได้นะครับออกแล้วก็อย่าเพลินด้วยครับเพราะว่าแม่ กำปั้นของแซมสันนี่ไม่ธรรมดาครับคุณเป๊กกี้
มาเตะโดนทุกแข้งเลยทีเดียวนะครับแข้งซ้ายของพรสวรรค์ เอาละครับตอนนี้แซมสัน เริ่มที่จะหายใจสู้เลยครับ อ่ะโดนกระจับไม่เป็นไรครับกรรมการรัตนารัติการมานะเอาดูแข้งซ้าย พรสวรรค์ ซ้ายครับโอ้โหเตะเข้าทุกเม็ดเลยครับ แม่ยกซ้ายเป็นโดนยกซ้ายเป็นโดนครับ
เอาละเอาละ
แม่ตอนนี้แซมสัน มาจะเป็นผู้ทรงพลังนี่รับอย่างเดียวนะค้รับโอ้โหซี่โครงรวนไปหมดแล้วครับแม่ตอนนี้เคยกินไม่คั่วกิ้งอ่ะซี่โครงรวน
โอ ย เอาละครับทำท่าจะแถบขวาครับ แถบขวาทำท่าจะยกไม่ขึ้นเหมือนกันครับ
ดูกันละเอียดครับดูกันชัดๆนะครับยกหนึ่งหนึ่งนับครับกับหนึ่งเมา ยกสองพรสวรรค์ยกสามพรสวรรค์ได้ขึ้นมามาดูยกนี้ซิมซ้าย ลุ้นกันถึงดีกาครับอ้าว ยังเป็นไปได้ทั้งสามหน้าแล้วครับ พรสวรรค์ตาจะบวมๆนิดนึงนะครับ น่าจะเกิดจากพิษหมัดแล้วก็แข้งของแซมสันในช่วงปลายยกหนึ่งโอ้โหเสียกัดเสียบครับเอาตีอ้าวจังหวะสุดท้ายครับหงายท้อง
แม่โดนเตะตัดล่างครับเสียหลักครับ จังหวะของพรสวรรค์ลุกขึ้นมาใหม่ แม่ร่างกายสดครับ ดูครับแซมสันประสบการณ์ขึ้นเข่าซ้ายประสบการณ์โอ้โห
โอ้แม่
แม่หักพวงมาลัยแม่หักดอกนี้แม่ถ้ามีกล้องวงจรปิดนี่สวยเลย
เอาละครับไม่เป็นไรครับล้มแล้วลุกมาใหม่ครับ ยังเป็นโอกาสนู่นครับสารวัตรแกะด้านล่างนู่นครับทีมแอนนี่มวยไทย แม่แกจับบิดพลิกอย่างเดียวเลยครับคุณพิเชษ
โอ้ยสามพลิกเลยนะพลิกมันอยู่ในครัวครับอยู่ในสวน แต่พลิกมันอยู่บนเวทีครับพลิกมวยพลิกเอาตีตี ผ่านไม่ผ่านครับตั้งเป็นเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนสำหรับพรสวรรค์ยกแรกโดนหนึ่งนับแล้วก็เมาเข้ามุมครับ สองสามเร่งมายกสี่แซมซั่นมีคุมไว้มีพลิกเหลี่ยมยกห้ายกห้าผ่านไม่ผ่านเอาซ้ายมา จิ้มแทงกดลงมาตีห้าแสนครึ่งล้านนะคุณเชื้อชัยโอ้โหทำงานทั้งชีวิตนะครับเนี่ย
อ้าว อ้าวบรรยายมวยมาสี่สิบปีแล้วยังไม่ได้เลยคุณพิเชษฐ์ อ้าวแถมนี่สีนี้ต่างหากเอาบนเวที
เอาแต่ว่าดีใจกับน้องด้วยถ้าได้นะอ่าถ้าได้
อ่าเอาเอา ก็เชียร์ทั้งสองคนแล้วครับต่อยให้สนุกครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมครับ
อ่า
ผู้บรรยายไม่ได้ให้คะแนนครับกรรมการสามทางด้านล่างนะครับให้คะแนน
แล้วก็ประกิตเทียมดีนะครับ ชูมือให้ทางด้านของ แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ